ทุกคนวันนี้เรามีเรื่องจะถาม แผนที่ใหม่หัดตะวันใช่ไหมเออน้องๆทุกคนอ่ะจำชื่อแต่ละเมืองได้กันยัง พี่คนหนึ่งอ่ะที่ยังจำไม่ได้เลยนะว่าเออเมืองอะไรเป็นเมืองอะไรอะไรอย่างเงี้ยคืออ่าแต่ว่าเวลาลงอ่ะเราก็ยังพออ่าอะไรนะจำได้ว่าเออเมืองนี่เป็นเมืองอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแต่พอเราจะจะมาตัดคลิปอัดคลิปอันเนี้ยเราจะพูดชื่อเมืองอย่างงี้จำไม่ได้เลยแฮะลืมเฉยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นกันไหมทุกคน
Double kill.
เฮ้ยมาบอกกันหน่อยโอ้โฮคือยังจำไม่ได้เลยนะแผนที่ใหม่นี่ก็เข้ามาตั้งนานแล้วนะเวลาแบบว่าเข้ามาแบบพากย์คลิปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบใส่ชื่อเมืองไว้ด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยยังจำไม่ได้เออทำไงทุกคนใช่เปล่าทุกคนล่ะจำได้กันไหมจำได้กันแล้วใช่เปล่าเออแต่พี่คนนี้จำไม่ได้เลยอันนี้ก็เราก็มาอยู่ใน
Triple kill.
map หาดตะวันนี่แหละคือไม่มีอะไรมากเอออ่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงก่อนช่วยเพื่อนยิงก่อนนี่เป็นไงล่ะตุยเข้าไปดิไอ้หนุ่มหล่อใช่ไหมหนุ่มหล่อใช่ไหมเออนั่นแหละไม่เป็นไรไปเราเข้าวงกันต่อเลยเฮ้ยนี่ข้างหน้าก็มีอีกเจอคนอีกโอ้โฮป๊าดที่โธ่ไม่เข้าวงก่อนเหรอ
Quadra kill. Dominating.
วงก็เจ็บแล้วนะโอ้โฮโอ้ด้านหน้าก็มีอีกว่ะเนี่ยน่าจะมีอีกนะเห็นวิ่งขึ้นไปอยู่เห็นเห็นนะเห็นนะเออเราเห็นนะไอ้หนุ่มหล่อนี่เราเห็นนะจะไปไหนครับเออใช่เปล่าคนดูเออแต่เราก็เราเห็นของจริงแล้วเนาะนั่นแหละเกมนี้ก็ไม่ได้มากหรอกคนดูอ่าเราจำแผนที่ไม่ได้เออจำชื่อแต่ละเมืองไม่ได้นะทุกคนนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับทุกคนเจอกันนี้มันนะจ๊ะ
Unstoppable.
ไปตรงนั้น ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Rampage.